วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง มาครบทีมแล้วมื้อนี้
แม่นจ้ะ
พี่น้องเรียกร้องถามหา
เขาเจ้าถามหาเมียจงไปทางไหนสาวเตี้ยไปทางไหน
ไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง
นั่นเจ้าคือได้เกี่ยวไว้แท้
หากันแล้ว
สิเกี่ยวแต่หัวปี
เอามันเข้า3 เดือนดิ
เขาดอ
ค่อยแม่นมันเป็นข้าวดอก
เฮ็ดข้าวดอปีนี้
จ้า
ห่วยสิได้กินข้าวไหม้นำตัวซั่นเฮา
อัน 3 เดือนมันยังได้3
โอ้ย
เดือนเบิด
<laughs>
เกี่ยวบ่ทันได้ขึ้นเล่าซ้ำหมด
เออ เบิดอยู่ล้านพุ่น
เข้าล้านพุ่นละ
เมื่อแต่ล้านก็ อะไร
ช่วงนี้ฝนมันตกพี่น้องน้ำก็ท่วม
อืม
เฮ็ดคลิปก็บ่ค่อยได้เฮ็ดแม่นบ่
แม่น
เนื่องจากว่ามันมาหากันยาก
อืม
พ่อใหญ่แฮกก็อยู่หม่องนึง
อืม
ยายจงยายเตี้ยก็อยู่คนละหม่อง
แม่น
ซัวที่เต้าก็ได้พี่น้องถ้าเตี้ยบัดแต่งตัวแล้วแต่งของแล้วว่าสิมาก็ฝนตก
ฝนเท เฮมาบัดนี้
ก็บ่ได้มา
มาก็บ่ได้
เพราะว่าอยู่ห่างกัน บ่แม่น30กว่าโลพุ่นบ่
พูดแล้ว
อันนี้อยู่สวนนั่นพ่อใหญ่แฮก
อืมอยู่บ้านสวนเพิ่น
อันพูดถึงว่าบ้านก็อยู่บ้านเดียวกันพุ่นล่ะอยู่
อืม
อำเภอศรีวิไล
อืม
แต่ว่าพ่อใหญ่แฮกมาอยู่ไร่อยู่นาพี่มักกันอยู่
กับธรรมศาสตร์
ป่าอยู่อยู่ป่าอยู่ดง
อืม
ที่นี่ บ่ค่อยได้มาหากัน ต่างคนก็ต่างไทยต่างคนก็ต่างเฮ็ดไปซะก่อนคลิปหั่น
แม่นพอได้เลี้ยง
อืม
พี่น้องเพิ่นว่าถามบัดนี้
ซ่องไว้ เออ
เฮ็ดพ่อใหญ่แฮกกันเฮ็ดคลิปไปอยู่นำ AI เฮ็ดคลิปไป เล่นกับ AI เว้ากับ AI
อืม
เพิ่นเลยถามว่าสาวสีไปไสคือบ่เห็น
อืมเห็นจักเทื่อ
มันบ่ม่วนคือเก่า
อ้อ
มันเล่นนำกันมาจังม่วนเพิ่นว่า
โอ้
มันเป็นจังซี่แหละพี่น้องคือเว้ามาให้ฟังนั่นล่ะ
อืม สาเหตุก็คือ
มันอยู่ไกลกัน
อืม
แม่น
คันฝนหมดแล้วก็ไคแน่อยู่ดอกกันมันไกลก็พอเที่ยว
ก็จะได้มาเต้าคือเก่า
แม่นคันบ่มีฝนก็สิได้มาดูอยู่บัดนี้พี่น้อง
บัดนี้หั่นมันบ่มีแนวเฮ็ด
แม่น
กับยุคมันก็เป็นยุค AI พ่อใหญ่แฮกก็เลย ทดลองเฮ็ด
อืม
ทดลองสร้างบ่ให้เขาตัวได้ว่ามันเป็นจังได
อืม
จ้ะ
เฮ็ดไปก็เว้าไปนำ AI ซะก่อน
อืม
พอได้ คันเฮาบ่เฮ็ดนั่นใช้ซ่องเฮาบ่ทันดูดมันก็ปิดการมองเห็น
แม่น
มีหยังก็โพสต์ไปพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าธุรกิจ
เลี้ยงช่องไว้
โอ้
มีหยังก็พอโพสต์ได้ก็โพสต์ไปมันก็บางเทื่อมันก็บ่ถือแก่เฮาพอปานใดดอก AI มันก็คือ AI ล่ะเนาะ
หืม
มันบ่สู้แต่เฮาดอก
แม่นบ่คือคนแสดง
บ่คือคนแสดงแต่ว่ามันบ่มีเฮ็ดจังได๋ซั่น
อรรถรส บ่ได้ อืมเพราะว่า
อยู่ผู้เดียวเนาะ
แม่น
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือมันโอ้ยเฮ็ดงามบ่ได้ก็ได้
อืม
แม่นอยู่ดอกเจ้าก็เล่นมักสาว AI มันบ่
โอ้ยเอา
เออ
ซุมื้อนี้
ไปมาแล้ว
แม่นอีหลีบ่เขาว่าเจ้ามักสาว AI บ่ช่วงนี้
โอ้ยก็มักแล้วมันงามคักเนาะ
โอ
น่ะ
นมก็ให้ญ่
เออ
<laughs> ใหญ่ไปได้ก็ได้โอ
อืม้
ยเป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย
เออ
ลืมสาวสีไปเลย
<laughs> แต่ว่าพี่น้องถามหาเนาะ
อืม
ก็เลยมาอันรายงานให้ฟังนี่ล่ะมื้อนี้
แม่น
ก็จังว่าบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือจึงเปลี่ยนสไตล์การเล่นการนั้นแสดงออกไปว่าซั่นมันเป็นจังซี่แหละพี่น้องเขาบอกว่าเฮ็ดหยังได้เฮ็ดซะก่อน
โอ้ อืม
มีหยังลงก็ลงไปซะก่อน
แม่นพี่
แม่น
พอตะโดดมันก็กลับมา
น้องอัน บอกเพิ่นแหน่พี่น้องอันที่เพิ่นคอมเมนต์มาลางเทื่อเราบ่ค่อยได้ตอบ
อืม
มันหลายอีหลีพี่น้องคอมเมนต์
แม่น
บางเทื่อบ่ได้ตอบอีหลีเพราะว่าเฮาสิตอบอยู่เฉพาะมื้อหนึ่งสองมื้อ
บางคลิป จ้า
เออ
อัน3-4มื้อไปแล้วก็บ่ค่อยได้ไปเมืองพี่น้อง
ค่ะ
เนื่องจากว่าหยัง เนื่องจากว่าเฮาก็จะเอาเวลามาสร้างงานใหม่นี่เด้
แต่ว่าว่างก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่ค่ะ
อืม
อ่านอยู่เด้อ่านอยู่ทางที่มันตอบบ่ทันพี่น้อง
จ้า
เพราะว่าคอมเมนต์ทางที่มันเป็น400 500เป็นพันก็มีเนาะ
แม่น
อืม
โดยเฉพาะช่องเจ้าเนาะ
คอมเมนต์หลาย
บัดนี้อัน เฮาก็สิมาสร้างงานใหม่เด้
อืม
ก็เต้ากันคุยกันบ่แม่นว่ามื้อนึงสิถ่ายเอาถ่ายเอาเด้อมาก็มานั่งโสกันซะก่อน
โชว์เรื่องนั้นเรื่องนี้ซะก่อน
ส่วนสิได้มุกส่วนสิได้ทางลงทางขึ้น
อืม
บัดนี้โสกันไปโสมาฝนตกค่ำซ้ำบ่ได้ถ่ายก็มี
<laughs>
ก็ได้เมื่อละลาพี่น้อง
ก็เลยบ่ได้คลิปมื้อนั้น
โอ้ยจังว่าบอกกัน ยายจงสาวเตี้ยนี่มานอนพี่ซะให้มันแล้ว
แม่น
<laughs> บ่กล้ามานอนแหละพี่น้องใกล้ภูเด้
เออมี
หาลังมือสร้างก็ลงมาเด้บาด
เออย่าน
โอ้ยจะบ่ต้องไปย้านสร้างหั่น
เออ
เออ
โอ้ยมันมีหมาอยู่มันย้านหมาหมาเฮามันก็หนี
เอา มาลาย
แม่นบ่
ย้านข่อยนี่บ่ต้องย้านดอกสร้างหั่น
เฮ้ย
<laughs> แม่นอยู่ดอกเจ้าเป็นตาย้านก็สร้างอยู่
ค่ำมา ค่ำมาแลงมาเว้าไปจังนึงเด้
เออ
อืม
ยามมื้อเว้นเว้าจังนึงคนเฮาหั่น
เออ
ค่ำมาบ่ขึ้นไปอีกจังนึง
เปลี่ยนสภาพติ
<laughs> แต่บ่เป็นหยังดอกตื่นเช้ามาก็เสยไปเสยมาโลด
เออ
เออ
อันแล้วแล้วก็แล้วไป
แล้วก็แล้วไป เสยไปเสยมายามมื้อเช้าหั่นบ่มีหยังเกิดขึ้น
เออ
เออบ่ถือบ่ซ่าเนาะเป็นก็นับถือเพิ่นซ้ำอาจารย์บุรคา
แม่นจ้ะ
ก็โซกันไปเว้ากันไปนี่แหละพี่น้อง
อืม
นะมาเว้าพี่น้องฟัง
อยู่นำกันมาจักปีแล้ว
ห่วยมัน3-4 ปีแล้วบ่
ตั้งแต่บุกเบิกนำมันพ่อใหญ่บุญมา พันดวง
แม่น
แม่นจ้ะ
รู้จักกับสาวเตี้ยรู้จักกับ
อืม
อืม
แม่จง
อืม
จ้า
ก็เฮ็ดงานตะกี้เฮาเฮ็ดไฟเสียงเนาะ
แม่นพี่น้องก็เริ่มรู้จักเฮาจากอัน ดอกเตอร์บุญมาเพิ่น
ตะกี้นี่เพิ่นบ่ทันมี ไฟเสียงไฟภาพ
แม่นบ่ทันได้มีโทรทัศน์เนาะเออ
บ่ทันมีภาพแล้วเพิ่นเฮ็ดออกวิทยุ
อืม
แม่นมีแต่วิทยุ
มีแต่ออกวิทยุแม่น
ก็พากันเล่นอยู่ในวิทยุหั่นแหละพี่น้องตั้งหลายปี
พี่น้องได้ยินแต่เสียงก็หลายปีอยู่เด้บัดนี้
บัดนี้อันประธานบุญมาเพิ่นก็ ซื้อโทรทัศน์แม่นบ่
แม่นเพิ่นมาเปิดช่อง
อืม
ซื้อโทรทัศน์มา
ทีวี
แฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นก็
อยาก
หลาย
อยากเห็นหน้าแม่จงเป็นผู้จังไดแม่ใหญ่เตี้ยเป็นผู้จังได
เห็นบัดนี้ <laughs> อา
พ่อใหญ่แฮ็กเป็นผู้จังได
อืม
จ้า
ก็เลยเกิด คลิปภาพขึ้นมา
แม่นเป็นคลิป
แม่น
เพิ่นเห็นที่เฮาก็ไปถ่ายที่แรกก็บ่ถนัดดอกพี่น้องแข็งกีดีอยู่
ตลก แม่น
คือเฮ็ดบ่เป็น
สองมื้อจั่งได้คลิปหนึ่งก็มี
อืม
มาเบิ่งย้อนหลังแล้วมันก็บ่ขำดอกเพิ่นเล่นแบบว่าเฮาบ่ทันได้เป็นงานเนาะ
แม่น
แม่น
เล่นตามข้อมูล
ยังตื่นกล้องอยู่เออ
อืม
เพิ่นว่าให้เว้าตามข้อมูลเก่า
อืม
แข็งกีเรอยู่มาเมืองหรอ มันถูกบังคับให้เว้า
อืม
ผู้ไทยก็ไม่ผู้เล่นก็ไม่ให้ว่าไม่ไปนำกันเบิด
<laughs>
โอ้ย
ก็เลยเป็นแข็งๆ
มาเมืองย้อนหลังแล้วจะมันแข็งคักบ่ม่วนเลย
อืม
เออแบบออกมาบ่เป็นธรรมชาติปานใดบ่
บ่เป็นธรรมชาติ
แม่น
อ๋อ
เว้าตามสคริปต์เนาะเออ
อืม
ตามสคริปต์เป๊ะเลยบัดพิมพ์ไป มันหน้านิ้วคิ้วขมวดผู้ไทยก็หน้านิ้วคิ้วขมวดผู้กำกับก็ด่ากัน ว่ามันนั่นสิฆ่างัวฆ่าควาย
ผู้เล่นก็เมื่อยเล่นบ่ได้บัดนี้
ข่อยว่าคลิปตลกเนี่ยมันต้องเฮ็ดด้วยความตลกบ่แม่นว่าไปฮ้ายกันด่ากันจังซั่น
ไอเด้อ อืม
โอ้ยเนาะ บัดเฮามาเฮ็ดแบบพี่แบบม่วนเฮ็ดแบบม่วนๆแบบเล่นง่าย
แม่นพอหลายปีมาหมู่เฮาก็เริ่มลึงเริ่มรู้จักช่องทางบัดนี้
พอมานี่เฮาบ่มีสคริปต์เลย
แม่น
เว้ากันโสกันให้เข้าใจแล้วก็
เอาสดๆไปเลย
อันนี้มันจึงเป็นธรรมชาติพี่น้อง
<laughs>
บ้านนี้หั่นเก่งหมด จังสาวเตี้ยนี่ก็บอกให้เพิ่นเข้าใจแล้วว่าขึ้นจังซี่ลงจังซี่เด้อ
อืม
โดยเฉพาะแม่จงบ่ต้องไปบอกเรายาก
อืม
เราสิไปโลด
อืม
อันนี้คือ อันเว้าไว้พ่อแม่พี่น้องฟังเรื่องเล่าของมัน
จ้า จ้า
แม่นจ้ะ
จากการไปการมา
การที่เราห่างกันเดี๋ยวก็มาหากันเดี๋ยวก็ห่างกันย้อนอุปสรรคการเดินทางพี่น้อง
บอกง่ายๆเลยมันเป็นงานที่บ่ได้ดังใจพี่น้อง
กับฝน อืม
แม่นอยู่ดอกอันผู้พี่น้องเบิ่งว่าคือบ่เป็นจังซั่นคือบ่เป็นจังซี่แต่ผู้เฮาผู้ผลิตเนี่ยมันบ่แม่นว่าคือเฮาถางป่าถางดง
อืม
ตื่นขึ้นมาเฮาอยากถางป่าเฮายังว่าถือมีดไปถางเลยเด้
อืม
อันคลิปวิดีโอนี่คลิปตลกนี่ ซั่วสิโสทางขึ้นซั่วสิโสทางลง
อืม
มันลงได้บ่มันฟังแล้วมันขำบ่
แม่นพี่น้องเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นสิหัวบ่ เพิ่นสิม่วนนำเฮาบ่หั้นนะ
บัดนี้ยุคนี้ก็แฮ่งยุคแข่งขัน
แม่น
จักช่องใดแน่จักไผแน่มันเกิดขึ้นมาคือดอกเห็ดนี่พี่น้อง
อืม
แม่นจ้ะ
คันบ่อีหลีหรอคันบ่ใจมักอีหลีอยู่บ่ได้ อันนี้ก็สิโฉไปหลายเทื่อเลยดึงไว้นี่
<laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมาจั่งเทื่อก็โอ๊ยเมื่อย
อืม
ท้อคันมันเมื่อย
เออ
แม่นจ้ะเมื่อยย้อนหยังย้อนการเดินทางมันลำบากเนาะแม่เนาะ
อืม
คลิปก็หายากมุกก็หายากเดินทางก็ยังมายากอีกอยู่
อืม อืมแม่นจ้ะ
มันไกลกัน
แม่น
บัดนี้พ่อใหญ่แฮกไปอยู่บ่ในบ้านก็อยู่ได้อยู่ดอกคราวหนึ่ง โอ้ยเสียงมันรบกวนพี่น้องมันบ่เป็นแต่เฮ็ดงาน
เสียงรถ อืมบ่เงียบแม่นบ่
เอออันนี้พี่น้องเพิ่นก็ถาม
เสียงบ่เงียบ
มาหลายเด้ว่าหมู่เจ้าคือถ่ายแต่อยู่นำป่าคือบ่ถ่ายอยู่นำบ้านแหน่เพิ่นว่า
อืม
อันนี้ล่ะสาเหตุอัน
<laughs> เออ
คือเวลาเฮาไปตัดต่อมึงแล้วบัดนี้จักเสียงรถจักเสียงกันผัวเมียฮ้ายกันจักเสียงไก่ขันจักหมาเห่า
แม่น เสียงไก่เสียงมอเตอร์ไซค์พี่น้องเข้าเบิดอืม
มันเข้าอยู่ในกล้องเฮาไปได้แฮงกว่าอยู่ทางนอกพุ่น
อืม
โดยเฉพาะ
คันเฮาอยู่จั่งซี้มันเงียบเนาะ
เครื่องตัดหญ้าแน่พวกเครื่องตัดไม้
เออ
อืม
ตัดเหล็กหมู่นั่นโอ้เฮ้ย
มีซุแนว
สารพัด
อา
อันนี้คือปัญหามันเป็นว่าเฮาบ่อยากไปถ่ายในเมือง
อืม
แต่มาถ่ายจังซี่มันเป็น
เสียงมันก็เงียบ
มันเงียบดี
จ้ะ
มันก็จะได้ยินเสียงนกเสียงหนูฮ้องแหน่จักหน่อย
อันนี้ เสียงอ่อนๆนี่บ่แม่นหยังนี่พี่น้องไข้
แม่น
อืม
สิแม่นทำการบ้านหลายโพดบ่ฮู้
ตากฝน
โหมงานหนักหลาย
ตากฝนแล้วไอ
ตากฝนทั้งไอพร้อมบ่สบาย
คนเฮานี่มันบ่แม่นเครื่องจักรเครื่องกลเด้อีหล่าเอ้ย
อืม
อืม
มัน ต้องพักผ่อนมันต้องอยู่ใน บทที่สมควรเด้มันไปลุยคักเด้มัน
แต่ว่าอั่นไข้ซุมื้อนี้ก็แปลกเดะ
อืม
แต่กี้หั้นเรากินยา2-3มื้อก็เซา
ก็เซา
อันนี้เป็นเดือน
เป็นเดือนบ่ทันเซาปานนี้
เออนี่ คือจั่ง
โอ้มันนั่นดื้อยา
แม่น
แม่น
โดยเฉพาะผู้เฒ่าเด้อ ป่วยคันเป็นหวัดเป็นไข้มานี่ นานเซาแท้เด้
บ่เฒ่าก็คือกัน
เพราะฉะนั้นผู้ใดมีอันผู้เฒ่าก็ดูแลดีๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ บางคน
ตัวเจ้าของเองหั่นล่ะ ผู้เฒ่าก็ได้
<laughs> เอา
ส่วนมากมีแต่ผู้เฒ่าเด้ แฟนคลับเฮา
บอกเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> ก็บ่พอสมมาพอควรหรอบ่เฮา
เออ แม่นอยู่
ตู้ข่อยก็สิได้ฟ้าวเมือเด้
แม่นพ่อใหญ่
เอาฟ้าวเมือหยัง แต่เว็นนี่ค้างเทิงฟ้าอยู่
ค้างอยู่แล้ว เจ้าเบิ่งขี้ฟ้านี่พุ้น ไหลมาใกล้สิลง
โอ้ย บ่ตก พายุออกไปแฮงแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย คันมาก็จังซี่แหละพี่น้องกัน ปัตตมาปั๊บ อันตะเวนค่อยมาเนี่ยก็ไปอวยหาแต่ทางเมือ ได้ถ่ายคนละเรื่องก็เมือแล้ว
เอ้า ข้อยก็ยากนำเฮือนนำซานข้อยเนาะ พ่อใหญ่ มากก็ได้มาดนนี่
ยากหยัง ลูกก็ใหญ่เข้าโรงเรียนไปแฮงแล้ว ลูกเซานมแล้ว คันลูกอันคานมอยู่ก็บ่ว่าดอก แม่ลูกอ่อนหั่น
ผัวข้อยให้มันบ่ทันได้เซา
เอ้า คือนำผัว โอ้ ผัวทันเซานม
ลูกอันมันเซาแล้ว ผัวมันบ่ทันได้เซา
โอ้ย หากินเสี้ยนเด้ อันคือนำผัว แต่เฝ้าอยู่นำผัวตินี่
แม่น
ไปซั่นเมือ
อ่ะ แต่เนี่ยพี่น้องก็ตามนั่นล่ะค่ะ
เอาสำหรับพี่น้องเอ้ย
จ้า จ้า
มื้อหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้ออื่นจั่งกันเล่นคลิปเฮา